ไม่เหมือนเดิมน้องเชน พี่น้ำคนน่ารัก ประสบการณ์การอวยพรมาทั้งหมด เจ็ดแปด ปีในวงการบันเทิง อ่านหนังสือค่ะหนังสือ จะสอบก็ไปอ่านหนังสือ จะเรียนก็ไปเรียน ไม่ใช่เรื่องของ girl รับผิดชอบชีวิตตัวเอง คนอื่นคือคนอื่นนะจ๊ะ พรอะ เอาไว้สวดตอนที่เราอะ ทำเต็มที่ทุกอย่างแล้ว อ่านหนังสือแล้ว ตอนสอบทำเต็มที่แล้ว ตอนเกรดจะออกนะค่อยไปสวด โอ้อาจารย์ขอให้อาจารย์เล็งเห็นทุกคำที่เราพูดที่เราเขียนไปน่ะ มันโดนใจจี๊ด มันถูกใจจ๊อด ขอให้ตกกระใจแล้วให้เกรดเอแล้วเราค่อยไปสวด มาอวยพรกันตอนก่อนสอบไม่ประโยชน์ อ่านหนังสือ ฝากเลยค่ะพี่เบน อันนี้ต้องสวด พี่ปุ๊กจะลงพื้นที่ตรวจโควิดให้กลุ่มเสี่ยง ขอให้มันไม่เล็ดลอดเข้ามาในชุดเลยนะจ๊ะ ขอให้สบายๆ ไม่เกิดอะไรขึ้น กลับมาบ้านอย่างปลอดภัย ได้ยินปะวะ
So if you try
หนูไลฟ์อยู่นะ ทำไมมันดูหมวยหมวยวะ วันนี้หนูหน้าหมวยหมวยมากเลยเป็นไรวะเนี่ย
หน้าหมวย
เออ
เกิดมาก็หมวยแล้วไหมล่ะ อันนี้คือไลฟ์อยู่เหรอ
Tell me that you can be true.
So sweet, so tight, I won't
เอาเหรอ บูโน่ปิวแรง นั่นแหละเราปิดก่อนเดี๋ยวปิวแรง Gonna get the late Baby don't kick me หาเพลงอื่นก่อน กลัวกลัวกลัวพอดไปก่อนดีกว่า พี่น้ำทำวิจัยจบยากไหม พี่น้ำไม่มีวิจัยค่ะ เพราะว่า ทุกอัน ที่พี่น้ำทำ เหมือนเป็นวิจัยไปย่อมย่อม มันหมายถึงว่า คณะนี้รัฐศาสตร์ธรรมศาสตร์นะคะ ไม่มีเล่มจบ สาขาอื่นเป็นไงไม่รู้ว่าเพราะว่าไม่ค่อยมีเพื่อนเยอะก็คือไปเรียนแล้วก็จบแต่การเมืองการปกครองนะคะ ไม่มีเล่มจบ เพราะว่าทุกวิชาที่เธอเรียน เหมือนทำเล่มจบอยู่แล้ว กินอะไรอีกแล้วอ่ะทำไมแม่ลงมากินดึกทุกวันเลยอ่ะ
แม่ขึ้นไปเรียนแล้วแม่ก็ลงมากินเฉาก๊วยนี่ไง
แม่กินไม่หมดอีกเหรอ
เดี๋ยว เมื่อกี้แม่กินแล้วก็มาถามหาอะไร เอาให้หยิบของให้ แล้วแม่ขึ้นไปเรียนแล้วแม่ก็ลงมา
อ้าวทำไมไม่ทำไมไม่กินต่อให้มันหมดอ่ะ
ฮัลโหล อืม
แม่อ้อสวัสดีจ้า ไปดีกว่า
อืมอืม
ไม่มีอะไรแล้ว
เขาเอามาเขาเอามา
เอาไว้เจอกันนะ อย่าเพิ่งลืมหน้ากัน เพราะไม่มีรูปลง
ไม่ไม่ไม่ของของเสือมีหุงอร่อยมาก อืมอืม หุงอร่อยกว่าหม้อธรรมดาเยอะ
พี่ถึงนะ อย่าไปต่อใน Facebook ป่ะ เหนื่อยเลย พี่สั่งสวัสดี แอปเปิลติดคอ
เวียซัน Triple Protect ซึมไวกัน ยู วี พร้อมตัดแสงสีฟ้า ผิวหน้าสว่างใส และใหม่ล่าสุดกันแดดทาตัว บางเบาซึมไว ตัดแสงสีฟ้า ผิวใสออร่าทั้งหน้าและตัวต้องนีเวียซัน Lazada Midnight Sale ช็อปประหยัดจัดให้ทุกวันที่ สิบห้า แจกคูปองส่วนลดสูงสุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และ Flash Sale จุกๆถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ฟรีทั่วไทย ดาวน์โหลดแอปแล้วช็อปเลย
สวัสดีค่ะ I can do whatever I want อยากได้เสื้อสีนี้เหรอ หมดแล้วเปล่า สวัสดีค่ะ อุ้ยทำไมคนเยอะจังเลยอ่ะ ใช่ วันนี้เรามากินแอปเปิ้ล อยู่ไกลๆแล้วมันหน้าเล็กเว้ย ใช่ไหม เสื้อตัวนี้ใส่ตอน Cat T-shirt นะคะ แล้วก็ไม่ได้ใส่อีกเลย อยู่ใกล้ๆแล้วมันหน้าใหญ่ ตรงนี้ไฟก็ดี จะหมดแล้ว สวัสดีค่ะ ไม่ติด ก็ตั้งใจเคี้ยวอยู่ ต่อไปนี้เราเราจะไลฟ์กันแบบช่วงประมาณนี้ ปกติหน้ามันใกล้เกินไป แสดงว่าวันนี้ทุกคนไม่ยอมนอน มีเสื้อสีดำสีม่วง แล้วก็มีเสื้อกันฝน โซฟาตัวนี้นอนสบายมากเลยค่ะ ไม่ได้สวยอย่างเดียว สุดๆอุ้ยเป็นคนโคราชเหรอคะไม่เคยไปเลย อยู่กับแม่ค่ะ บ้า ไม่ได้กินตลอด มีหมวกด้วยเหรอ ไม่มีคนได้ยินเหรอวะ เขาไม่ได้ยินกันอะ ทำไมไม่ได้ยินอ่ะ ยังมีคนชมว่าน่ารักอยู่เลย น่ารักเหมือนเดิมครับเนี่ย โอกาสนาเรีย ให้คนบอกแล้วว่าดังมากค่ะ ใช่ค่ะเจ้าดีเจวันนี้ ทุกวันที่ถ่ายรูปเนี่ยเป็นรูปสดนะคะ ไม่ได้รูปเก็บไว้ ไปถึงแล้วก็ถ่าย ก็เอาออกมาใช้ได้แล้วช่วงนี้เสื้อกันฝนเหมาะ ให้เราทำมา กำลังเรียกโยฮันอยู่แป๊บหนึ่งนะ อ้าว มันสนใจกล่องมากกว่า
นึกว่าหนมเหรอ
ใช่อะ
เนาฮันนึกว่าหนมเหรอ กินไหมเฉาก๊วยอ่ะ
ทำไมมันดีเลย์ขนาดนั้นนะ เหมือนทุกคนเพิ่งได้ยินเสียงเลอ พยายามจะจับโยฮันอยู่นะทุกคนแป๊บนึง มันรู้อ่ะ มันรู้อ่ะ โยโย่ มันรู้ดีอ่ะ แม่พยายามทำอะไรมัน เนี่ยมันมาหาแล้วเนี่ย ลูกหัวมันดิ
ทำไมต้องทำตามที่เองสั่งด้วย
เดี๋ยวดิ ไอโด เอาอีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่ง
เยาฮัน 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 เยาฮันคนขี้เหร่ไอแมวขี้เหร่
เอ๋วะ
ไอแมวขี้เหร่ ไอแมวขี้เหร่ มันเอาตูดมาให้แปลว่าอะไร
แต่ว่ามันปล่อยกลิ่นใส่แม่ ลูกหัวมันเด
มันมีกลิ่นด้วยเหรอ
ไปไปกันมา ใช่ เอาแค่หัวพอครัช
ไอตัวนี้มาโก่งโก่งแปลว่าอะไร
ก็เอาเอากลิ่นมาใส่โยฮันเหมือนกันไง
แปลว่ามันจะอยากให้ลูก
อ้าย ประมาณนี้ <sighs> ไปแล้วดีกว่า ไม่งั้นจะไม่หยุดเลยแล้ว เราไม่หยุดเลย เอายาฮันไปลองทาบผนังแล้ว แล้วก็ไม่เห็นมีอะไรเลย มัน มันเป็นบางจังหวะ ถ้าแบบจังหวะแขนมันสูงหน่อยมันก็จะดัน แต่ถ้ามันไม่สูงหน่อยมันก็จะไม่ดันอะ ไปแล้ว พูดไปหมดแล้ว ที่ ใน <laughs> ig ไม่เขิน <laughs> ไปนอนกันได้แล้ว เดี๋ยวกินชิ้นสุดท้ายชิ้นสุดท้ายละ ชิ้นสุดท้าย ในวันนี้ บ๊ายบาย ขอบคุณทุกคนมากค่ะ เดี๋ยววันหลังมาใหม่